ห้าเหตุผลที่หมอทีมทานไข่ทุกวันนะจริงๆแล้วหมอทีมทานไข่ทุกวันเนี่ยมาน่าจะประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วตั้งแต่เริ่มลดความอ้วนนะครับสารอาหารอันแรกนะครับที่ผมพบว่ามันมีประโยชน์มากๆคือวิตามินต่างๆนะมันมีวิตามินทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำเนี่ยรวมกันอยู่นะครับมันจึงสามารถสร้างร่างกายหรือสร้างเนื้อเยื่อที่เป็นลูกเจี๊ยบขึ้นมาได้นะครับข้อที่สองนะครับคือในไข่หนึ่งฟองถ้าเป็นไข่เบอร์ใหญ่สุดก็คืออย่างเช่นไข่ไก่นะครับไข่หนึ่งฟองจะมีโปรตีนเจ็ดกรัมนะครับดังนั้นโปรตีนเจ็ดกรัมเนี่ยมันถูกมากเลยเมื่อเทียบกับปลาสมมุติว่าปลาหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย เราอาจจะต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าเราทานไข่เนี่ยแค่สามฟองนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมผมมาอยู่ที่แคนาดาเนี่ยไข่ฟองหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาทนะครับยังถูกกว่าซื้อปลาชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นหลักร้อยบาทดังนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นโปรตีนคุณภาพที่ถูกมากนะครับข้อสามนะครับพบว่ามันมีคอเลสเตอรอลแต่เป็นคอเลสเตอรอลที่เมื่อเข้าอยู่ในร่างกายแล้วมันจะซ่อมแซมทำให้ลดโอกาสการเกิดริ้วรอยซ่อมแซมเกี่ยวกับเนื้อเยื่อต่างๆนะครับเพราะเซลล์ของเราเนี่ยจริงๆมันถูกหุ้มด้วยคอเลสเตอรอลอยู่แล้วดังนั้นการที่เราทานคอเลสเตอรอลในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยมันช่วยทำให้เราแก่ช้าลงนะครับแล้วเซลล์เนี่ยซ่อมแซมได้ดีขึ้นข้อสี่ก็คือไข่เนี่ยมีสารอาหารอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือโคลีนนะครับโคลีนเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่บำรุงสมองกับบำรุงดวงตาดังนั้นเวลาที่เราทานไข่เนี่ยเราจะได้โคลีนที่บำรุงสมองกับดวงตานะแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะไม่ได้ชอบทานไข่แต่อยากได้โคลีนนะครับโคลีนนี่มีจากอาหารเสริมมากมายนะครับแต่อาหารเสริมที่ผมทำเองนะครับนะวิจัยเองเลยก็คืออาหารเสริมที่ชื่อว่านูวิทนะครับนูวิทจะมีโคลีนมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ มีวิตามินต่างๆที่ช่วยในการบำรุงสมองบำรุงระบบประสาทบำรุงดวงตานะครับถ้าใครอยากดูส่วนประกอบสามารถพิมพ์คำว่านูวิทได้เลยส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับไข่เนี่ยสิ่งที่ผมชอบก็คือเนื่องจากร่างกายเนี่ยจำเป็นต้องการสารอาหารนะครับหลากหลายแต่ผมไม่รู้ว่าสารอาหารในแต่ละวันเนี่ยผมต้องการอะไรบ้างแล้วผมก็พบว่าในไข่เนี่ยมีสารอาหารขั้นพื้นฐานครบผมก็เลยคิดว่าในแต่ละวันเนี่ยขนาดผมมาอยู่ที่แคนาดาหนึ่งเดือนนะครับผมยังกินไข่ทุกเช้าวันละสามฟองนะครับเพื่ออย่างน้อยอ่ะผมออกไปข้างนอกผมอาจจะไปกินอาหารอะไรก็ไม่รู้นะครับมากมายก่ายกองแต่เราก็กลัวว่าสารอาหารจะขาดเราก็เลยกินไข่ทุกวันเนี่ยที่แคนาดาเนี่ยวันละสามฟองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยทำให้ผมเนี่ยควบคุมความหิวได้ดีเพราะตอนเช้าผมกินไข่สามฟองเนี่ยมันทำให้ได้สารอาหารครบมันก็ไปบอกสมองว่าหยุดหิวทำให้ระหว่างวันเนี่ยผมไม่หิวเลยในขณะตอนนี้นะครับผมทำคลิปอยู่ช่วงประมาณตอนบ่ายโมงนะครับตอนนี้ไม่หิวเลยนะครับขนาดเพิ่งไปออกกำลังกายมากับเพื่อนนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียในคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสวัสดีครับ